อ้าว ปิดวันอังคาร วันนี้มาวันอังคาร เปิด ปิดวันจันทร์ ปิดวันอังคาร ที่เหลือเปิดหมดเลย พรุ่งนี้ก็มาก็ได้ อะไรวะ เชียรา วันเขาเปิดไม่มา มาวันปิดสมน้ำหน้า ถ้าคุณชอบฟุตบอล เราคือเพื่อนกัน นี่คือจดหมายเหตุฟุตบอลอังกฤษที่คุณอาจไม่เคยเห็น ติดตามได้ที่นี่ Inside England 2022 โดยบีแหลมสิงห์ สนับสนุนการเดินทางโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน 25 ปี กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ กับช่วงของ Inside England 2022 นะครับ สนับสนุนการเดินทางโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านนะครับ แล้วก็ 25 ปีกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ แล้วก็รวมไปถึงผู้ให้การสนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดครับ นั่นก็คือ Suzuki Farmhouse แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่น วันนี้ เนี่ยเป็นมุกเห็นไหมตอนแรกอุ้ยไม่ไปที่นั่นมันปิด <laughs> เราจะพาไปที่ Classic Football Shirt เสื้อสวยๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย Suzuki XL7 คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก เข้าห้องน้ำที่อังกฤษเนี่ยมันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำจ่ายตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มานั่งกินสตาร์บัคต้องมีรหัสเข้าส้วมนะครับ <laughs> เข้าส้วมมาลองดู รหัส 2 and 4 together และ 3 then 3 2 4 พร้อมกัน ไม่เข้า เอาใหม่ 2 4 พร้อมกัน Enter แล้วก็ Enter ไม่เข้าครับ เอาใหม่ สามารถจามมันอีได้แล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ร้าน Classic Football Shirt แมนเชสเตอร์ตั้งอยู่ที่บาร์ตันอาร์เคดในดินสเกตนะครับ ก่อตั้งโดยแมตต์เดล ดักเบอร์ตัน แล้วก็แกรี่เบอร์ตัน เกิดขึ้นเมื่อปี 2006 ครับ สมัยนั้นดักเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจในเมืองแมนเชสเตอร์ เขาต้องการไปงานเลี้ยงครับ โดยที่จะแต่งตัวชุดแฟนซีเป็นพอลแกสคอย เขาได้ไปหาซื้อเสื้อที่ร้านการกุศลในวิททิงตัน ปรากฏว่าได้เสื้อทีมชาติอังกฤษชุดฟุตบอลโลกปี 1990 ในราคาเพียงแค่ 5 ปอนด์เท่านั้น จากนั้นเขานำเสื้อตัวนี้ครับไปขายบน eBay แล้วก็ขายได้ถึง 50 ปอนด์ หลังจากสำเร็จการศึกษาในปีดังกล่าว พวกเขาก็เลยไปตุนเสื้อฟุตบอลครับไว้ที่หอพักนักศึกษาในฟาโลฟิลด์นั่นคือที่มาของธุรกิจการจำหน่ายเสื้อ Classic Football Shirt Long sleeve please. โอ้ Still we do ค่ะ Still still yeah สวยมาก สวยแบบตกใจเลย นี่เจ้าของตลาดนัดครับจตุจักรโอชาครับ เจเจ เบอร์ 10 149.99 นะครับ 150 ปอนด์นะครับตัวนี้ ยังโหด เจอตัวนี้ มันมีหลายแบบมากทั้งแบบคลาสสิกครับ อยู่ทางขวาเรา แล้วก็นี่ UK ครับนี่ International นี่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 
Love this shirt.
โอ้โห ตัวนี้เราฝั่งนี้ ดูก่อน 85 เหลือ 59.9 อย่าแขวนไว้เลยผมว่าถ้าแขวนไว้เนี่ย มันเกะกะราว <laughs> มาแน่ สตีล เรียบร้อย ตกเป็นเหยื่อการตลาด แต่สุดจริงนะฮะข้างใน Classic Football Shirt ครับ เพราะว่ามันมีเสื้อที่โอเคแหละ เป็นราคาที่สัมผัสได้กับราคาที่สัมผัสไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวละ หลักร้อยขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นลมอยู่แล้วนะตัวนี้มาแน่เรียบร้อยโดนไป สวยงามตั้งอยู่ที่ เรียกว่าเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ เดินมาจากพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลไม่ไกลเข้ามาแล้วคุณจะเติมฝันในวัยเด็กด้วย แล้วก็วัยปัจจุบันด้วยจ้า พ่ออย่าลืมนะ ดูวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
นี่บ่ายโมงเลยยังไม่หิวกันเนาะ
น่าอยู่ยัง แคนทูน่า มาในวันที่เขาทาสีพอดีเลยอ่ะ <laughs> ใครชอบทาสี เสื้อเนี่ยสวยงามมากนะครับ มีราคาเนี่ยหลักตั้งแต่ถ้าคิดง่ายๆนะครับก็คือ 2,000 บาท 3,000 บาทเรื่อยไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเนี่ยก็เสี่ยชมเสี่ยเฉยเสี่ยชา สุดท้ายก็ได้เสื้อซาดิโอมาเน่มา 1 ตัวเดี๋ยวเทปต่อๆไปค่อยใส่มาให้ดูเพราะมันเขียวครับ เดี๋ยวทะลุ <laughs> นะฮะก็ถือว่างดงามแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งผมไม่เคยไปมาก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆเดินย่องกระย่องกระแย่งเข้าไป แล้วก็ได้เข้าไปดูมานะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งท่านจะมีโอกาสไป และถ้าจะไปทัวร์ก็ต้องอย่าลืมบีแหลมสิงห์นะจ๊ะ เดี๋ยวจัดแน่นอน แต่วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธสทำให้คนไทยมีบ้านครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยครับกับ 25 ปีกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ตอนนี้เดี๋ยวต้องออกไปด้านนอกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอดีว่ารถเพื่อนขับรถซูซูกิสวิฟเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามา ก็เดี๋ยวจะต้องเอาขนมฟาร์มเฮาส์แล้วก็น้ำสิงไปต้อนรับเพื่อนหน่อย วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีนะครับ เจอกันนะ อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกเพื่อนมาแล้ว